Kanye West โดนฟ้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์จากเพลงในอัลบั้ม Donda Kanye West ถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับหลังจากใช้ส่วนหนึ่งของเพลงคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกแล้วครับในอัลบั้ม Donda ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้ Artist Revenue Advocate หรือว่า เอ อาร์ เอ ยื่นฟ้องในนามศิลปินคารีอับดุลรามานแซมบาชแดนซีฟและจอชมีสต่อศาลรัฐบาลกลางในลอสแอนเจลิสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยบริษัท เอ อาร์ เอ อ้างว่า Kanye West ใช้ส่วนหนึ่งของเพลง เอ็ม เอส ดี Part ทู ในเพลง Moon และ Hurricane ของตัวเองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ซึ่งทั้งสองเพลงของ Kanye West เนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะเคยติด Top ยี่สิบ บน Billboard Hot ร้อย มาแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งทางทีมกฎหมายของ เอ อาร์ เอ เนี่ยระบุว่าการใช้ตัวเพลงโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการขโมยทรัพย์สินทางดนตรีอย่างชัดเจนครับ ทนายความของ เอ อาร์ เอ กล่าวว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการจ่ายค่าเสียหาย แต่เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ของศิลปินและนักแต่งเพลงเหนือสิทธิ์ในผลงานของตัวเองครับ ซึ่งเจ้าของเพลงไม่ได้เพิ่งจะมาเคลื่อนไหวตอนนี้นะครับ แต่พยายามจะเรียกร้องการเก็บค่าตอบแทนจากบทเพลงดังกล่าวมานาน สาม ปีแต่ไม่สำเร็จครับ สุดท้ายทั้งหมดก็เลยต้องไปลงเอยกันในศาลครับ Kanye West มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มานานแล้วนะครับ ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยโปรดิวเซอร์ใต้ดินที่มีชื่อว่า ที เอส วี ไอ ได้อ้างว่า Kanye West ใช้ตัวอย่างเพลงของเขาที่มีชื่อว่า วัน ทู ทรี โฟร์ ไฟว์ ซิก เซเว่น เอท ในเพลง Believe What I Say โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ซึ่ง Kanye West ยังเพิ่งยุติข้อพิพาทกับผู้จัดการมรดกของดอนน่าซัมเมอร์หลังจากถูกกล่าวหาว่าใช้ส่วนหนึ่งของเพลง I Feel Love ในอัลบั้ม Vulture Ones โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ขณะที่ตัวของ Kanye West เองเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะตัดสินใจเกษียณจากวงการเพลงนะครับ โดย Rich the Kid ได้แชร์ข้อความจาก Kanye West เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ซึ่ง Kanye West บอกว่าตัวเองกำลังจะเกษียณจากการทำเพลงอาชีพ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อดีครับ Rich the Kid พยายามโน้มน้าวให้ Kanye West กลับมาทำเพลงต่อนะครับ โดยบอกว่าคนต้องการเพลงของ Kanye West อยู่ แล้วก็อวยกันยกใหญ่เลยครับว่า Kanye West คือหมุดหมายที่ยิ่งใหญ่ในวัฒนธรรมของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ข้อความดังกล่าวนะครับล่าสุดถูกลบออกจาก Instagram Story หลังจากโพสต์ไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับแน่นอนว่าแฟนๆ บางส่วนเนี่ยไม่เชื่อว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงครับ และเชื่อว่ามันคือกลยุทธ์ทางการตลาดสำหรับอัลบั้มโปรเจกต์ใหม่ของ Kanye West ก็เท่านั้นเองครับ